ตอบโต้ผู้ที่ไม่เกรงใจผู้อื่น โดยโจแฮนนาโฮ ต้นฉบับภาษาอังกฤษจาก YMI แม้เราจะยืนอยู่ตรงหน้าเขา แต่ผู้ชายคนนั้นยังนั่งนิ่งอยู่ที่เดิมไม่ยอมขยับเขยื้อนไปไหน ฉันเหลือบตาไปมองทางเดียวกับเพื่อน ขอโทษนะคะ พอดีตรงนี้พวกเรานั่งด้านในอะค่ะ ฉันพูดกับเขาอย่างสุภาพ พร้อมชี้ไปยังที่นั่งติดหน้าต่างเครื่องบินถัดจากที่นั่งของเขาสองที่ ผู้ชายคนนั้นไม่แม้แต่จะเหลียวมามองสักนิด ได้แต่ยืดตัวตรงแล้วดันตัวลงไปพิงกับเบาะ ฉันเริ่มหัวเสียขึ้นมา อะไรของเขาเนี่ย คนอะไรทำไมถึงไม่สนใจโลก แถมยังขี้เกียจขยับตัวได้ขนาดนี้ ฉันเอาแต่คิดในใจ แต่ไม่ได้กล้าพอที่จะพูดออกไปให้ใครได้ยิน เพื่อนฉันยักไหล่อย่างจนปัญญา เพราะเขาไม่ลุกหรือขยับตัวเลย ทำให้ฉันต้องพยายามแทรกตัวผ่านช่องแคบระหว่างเบาะหน้าผู้ชายคนนั้นกับขาของเขาอย่างทุลักทุเล แล้วเพื่อนของฉันก็เข้ามาด้วยสภาพเดียวกัน เมื่อได้ที่นั่งแล้วเพื่อนฉันจึงหันมากระซิบว่า เธอน่าจะต้องอั้นฉี่ไปตลอดการเดินทางนะ เราจะได้ไม่ต้องมีปัญหาอีก ฉันได้แต่ฝืนพยักหน้าไป เพราะรู้ดีว่าต้องบินยาวอีกตั้ง7 ชั่วโมง หางตาฉันพอมองเห็นผู้ชายคนนั้นนั่งงุ่นง่านอยู่ตรงที่นั่งของตนเอง มือข้างซ้ายก็เขย่าไปมาอยู่หลายครั้ง แถมยังยกนาฬิกาขึ้นมาไว้ตรงหูข้างซ้าย พนักงานบนเครื่องบินเดินผ่านมาแล้วย่อเข่าลงนั่งตรงข้างเขา ถามว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่า ฉันก็ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะมีปัญหาทางการได้ยินก็ได้ เมื่อบินมาได้ไม่กี่ชั่วโมง ฉันก็เกิดทนไม่ไหวจำเป็นต้องเข้าห้องน้ำ ฉันให้เพื่อนหันไปบอกเขาว่า ฉันขอออกไปด้านนอก แล้วก็เป็นอีกครั้งที่เขาทำแค่ยืดตัวตรงแล้วก็นั่งอยู่ตรงที่เดิม ฉันได้แต่ถอนหายใจเบาๆ ยกขาขึ้น แล้วพยายามแทรกตัวออกจากช่องเล็กๆ ระหว่างขาของเขากับเบาะด้านหน้า แล้วก็ทำเหมือนเดิมอีกตอนที่กลับเข้ามานั่ง ถัดมาเป็นช่วงมื้ออาหาร พนักงานให้บริการบนเครื่องบินอีกคนเดินเข้ามา แล้วย่อเข่าลงตรงที่นั่งติดทางเดินของเขา เพื่อถามเขาว่าเขาอยากจะทานอะไร หลังจากนั้นก็ช่วยเขาตั้งโต๊ะ แล้วเธอก็วางถาดอาหารลงไป พนักงานคนนั้นยังคงนั่งย่ออยู่ที่เดิม ก่อนจะวางมือลงไปที่ข้อมือของเขาอย่างอ่อนโยน และยกมือเขาขึ้นมา อันนี้ร้อนนะคะ อันนี้เย็น เครื่องดื่มอยู่ตรงนี้ค่ะ เธอพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนขณะที่บอกตำแหน่งภาชนะทีละชนิดบนถาดอาหาร สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เลยกระจ่างแจ้งจนฉันรู้สึกละอายใจ ตอนนั้นฉันถึงได้รู้ว่าเขาตาบอด ได้แต่คิดต่อว่าตัวเองอยู่ในใจ ฉันน่าจะรู้สิ ทำไมไม่เอะใจบ้างนะ แล้วทำไมต้องด่วนตัดสินคนอื่นทุกทีเลย พอพวกเราเห็นดังนั้น เพื่อนฉันเลยหันไปบอกเขาว่า สามารถเรียกเธอได้เลยถ้าเขาต้องการให้ช่วยอะไร ฉันก็เห็นรอยยิ้มปรากฏออกมาบนใบหน้านั้น เขาดูโล่งใจและขอบคุณออกมา ไม่นานนักเขาก็ขอให้เพื่อนฉันช่วยเปิดฝาแก้วน้ำใช้แล้วทิ้งให้หน่อย เพื่อนฉันก็ยินดีช่วยด้วยความเต็มใจ แน่ละว่าเป็นฉันเองเนี่ยแหละที่เป็นคนไม่สนโลก ไม่ใช่ผู้ชายคนนั้นแม้แต่นิดเดียว แต่พระเจ้าก็ไม่ได้สอนฉันแค่นั้น ขณะที่ฉันได้แบ่งปันเรื่องราวที่ได้พบเจอกับใครหลายคน พระเจ้าก็เปิดเผยสู่หัวใจของฉันว่า ความรู้สึกผิดต่อท่าทีของตัวเองในวันนั้น ไม่ใช่เรื่องที่น่ายินดีอะไร คนอื่นที่เจอเรื่องแบบนี้ก็คงรู้สึกผิดเหมือนกัน ฉันรู้สึกผิด เพราะว่าตัวเองเข้าใจเขาผิด ฉันรู้สึกผิด เพราะว่าความลำบากอันน้อยนิดของฉันนั้นเทียบไม่ได้เลยกับสิ่งที่เขากำลังเจออยู่ เห็นชัดๆอยู่แล้วว่าเขาอยู่ในจุดที่ต้องการ แล้วก็คู่ควรกับความช่วยเหลือ ฉันรู้สึกผิด เพราะท่าทีของฉันทำให้ฉันดูเป็นคนแย่มาก ความจริงก็คือ ถ้าเขามีร่างกายปกติดีทุกอย่าง ฉันคงพยายามชักแม่น้ำทั้งห้ามาแก้ต่างให้กับความโกรธเกรี้ยวและก็ท่าทีของฉัน ถ้าหากว่าเขาไม่สมควรได้รับความช่วยเหลือจากฉัน ฉันคงต่อว่าการกระทำของเขาที่ทำให้เขาดูเป็นคนขี้เกียจและไม่แยแสโลก ครั้งที่ได้โอกาสพูดถึงเรื่องนี้ พฤติกรรมการตอบโต้ของฉันดูเหมือนจะขึ้นอยู่กับว่าอีกฝ่ายเป็นใคร และการประเมินของฉันต่อความต้องการของเขา ซึ่งแท้จริงแล้วเป็นฉันเองที่เห็นแก่ตัวและเย่อหยิ่ง พระคัมภีร์ไม่เคยระบุเงื่อนไขใดๆว่าเราควรจะปฏิบัติต่อกันและกันอย่างไร อันที่จริงเราถูกสอนว่าอย่าทำสิ่งใดในทางชิงดีหรือถือดี แต่จงถือว่าคนอื่นดีกว่าตัวด้วยใจถ่อม อย่าให้ต่างคนต่างเห็นแก่ประโยชน์ของตนเอง แต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นๆด้วย ฟิลิปปีบทที่2ข้อ3ถึง4ไม่ว่าจะทำอะไร เราควรคำนึงถึงผู้อื่นก่อนเสมอ และเราควรทำแบบนั้น เพราะเราถูกเรียกมาให้เป็นเหมือนพระเยซู บุคคลที่เป็นแบบอย่างสูงสุดของเราด้วยความถ่อมใจอย่างหาที่สุดไม่ได้ พระเยซูทรงสละสิทธิและสภาพลูกของพระเจ้า และทรงรับสภาพทาสโดยการกำเนิดเป็นมนุษย์เพื่อช่วยเรา จนท้ายที่สุด พระองค์ก็ยอมตายเพื่อเราบนไม้กางเขน ฟิลิปปีบทที่2ข้อ5ถึง8พระเยซูทรงเป็นแบบอย่างที่ดีของการใส่พระทัยต่อความต้องการของผู้อื่น มากกว่าความต้องการของพระองค์เอง มันไม่ใช่ว่าเราสมควรได้รับความช่วยเหลือ หากเป็นเช่นนั้น คงไม่มีใครสักคนในพวกเราที่ได้รับการทรงไถ่ พระเยซูไม่ได้สละชีวิตของพระองค์เพื่อคนชอบธรรมหรือคนดี แต่เพื่อเราเองที่ยังเป็นคนบาป และเป็นคนที่ไม่คู่ควรแก่ความรักและความเข้าใจต่างหาก พระเยซูจึงยอมสิ้นพระชนม์เพื่อเรา โรมบทที่5ข้อ6ถึง8ดังนั้นไม่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นใคร เราสมควรให้ความสำคัญกับเขามากกว่า และคำนึงถึงความต้องการของอีกฝ่ายก่อนเสมอ ไม่ว่าเขาจะเป็นเพื่อนที่ชอบพูดจากระแทกแดกดัน หรือป้าข้างบ้านที่แนะนำนู่นนี่ไม่หยุดหย่อน คนแปลกหน้าที่ไม่สนใจโลกเอาแต่ผลักให้คุณพ้นทางเพื่อที่ตัวเองจะได้ขึ้นรถบัสก่อน การแสดงความรักและการช่วยเหลือคนอื่นนั้น ไม่จำเป็นต้องสนใจว่าอีกฝ่ายเป็นใคร การกระทำเช่นนี้เป็นการทำให้คนรอบตัว ทั้งที่เป็นและไม่ได้เป็นคริสเตียน ได้สัมผัสถึงความรักอันเสียสละโดยปราศจากเงื่อนไขของพระคริสต์ เพื่อที่อย่างน้อยอาจจะช่วยดึงให้พวกเขาเข้ามาสนใจอีกสักหน่อย ว่าพระเยซูทรงเป็นใคร และได้เชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า และเป็นพระผู้ไถ่ของเรา เหนือสิ่งอื่นใด จากการที่ฉันได้พบกับผู้ชายคนนั้นบนเครื่องบิน ฉันจึงได้เปลี่ยนวิธีคิดและวิธีปฏิบัติตัวต่อคนรอบข้าง พระเจ้าทรงเปิดเผยให้ฉันเห็นอย่างชัดเจนเลยว่า มันควรจะเป็นการเริ่มต้นจากชีวิตประจำวันที่บ้านก่อนเป็นอันดับแรก ไม่ว่าจะเป็นการช่วยงานบ้าน การล้างจาน ตากผ้า หรือพับผ้าโดยไม่ต้องมีใครใช้ให้ทำ เป็นการทำโดยไม่หวังคำชมเป็นการตอบแทน และมันคงไม่ใช่แค่นั้น และมันก็ไม่ได้ง่ายแบบนั้นเสมอไป แต่การระลึกถึงพระเยซู ผู้ทรงเป็นตัวอย่างของบุคคลที่เห็นแก่ผู้อื่นเสมอนั้น ทำให้ฉันไม่อาจหาข้ออ้างต่อไปได้อีก